สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สองท่านชื่ออะไรกันบ้างคะ
หนูชื่อบีค่ะ
แม่หวี
คุณแม่หวีนี่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะเห็นแม่หวีที่ไหนก็เห็นแม่อ้อที่นั่นนะคะ
จ้า
วันนี้แม่หวีกับหลานนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ว่า นำน้ำมนต์หลวงพ่อไป พรมที่ค้าขายแล้วขายดีนะคะใครจะพูดก่อนคะแม่หวีไหม
แม่บีก่อน
อ่าเอาแม่หวีก่อนเนาะใครน้ำน้ำมนต์นี้ใครเป็นคนเอามาคะแม่
ไม่
แม่
ไม่
แม่หวีเอาจากหลวงพ่อ
อ๋อเอามาแนะนำให้หลาน
เอามาให้ ให้หลาน
อ๋อแล้วเป็นยังไงคะแม่ผลเป็นยังไงบ้าง
ขายดีมาก
เปิดร้านปุ๊บนี่ขายดีเลยค่ะ
ขายดีมากจริงๆ
แล้วตอนแต่ก่อนที่ยังไม่เอาน้ำมนต์มานี่ก็ขายของอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ขาย
ไม่ค่ะคือ
แต่แต่นานๆเนาะ
ใช่ค่ะเคยขายเมื่อเคยขายมาก่อน
อ๋อ เคยขายมาก่อน
ค่ะแต่ว่าไม่ได้เคยใช้น้ำมนต์หลวงพ่อก็
อ๋อ
เงียบๆไม่ไม่ขายไม่ดีเท่าตอนนี้ค่ะ
อ๋อมันมีแบบเห็นผลชัดเจนว่าก่อนก่อนพรมกับหลังพรมน้ำมนต์หลวงพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคะปกตินี้มีเราได้ไป อ่ามีสูตรเด็ดหรือว่ามีแฟรนไชส์อะไรของใครมาไหมคะ
ไม่มีค่ะสูตรทำเองค่ะ
ไม่มี
ทำเองแต่ว่าขายดีใช่ไหมคะโอ้แล้วแม่หวีบอกว่าคิดว่าน้ำมนต์ของหลวงพ่อนี่มีผลไหมคะ
ขายดี
มีผลมาก
จาก บางวันนี้เงียบมากบางทีบอกให้เอาน้ำมนต์หลวงพ่อไปพรมดูสิ
ค่ะ
แค่พรมยังไม่ปิดฝาเลยค่ะ <laughs> ลูกค้าเดินเข้ามาละมากันต่อแถวกันมาเลย
เหรอ แล้วขายปกติขายอยู่ที่ไหนคะ
จน ที่บ้านค่ะที่อุดรค่ะ
อุดร
อุดรธานีนะคะ แล้วปกตินี่ อ่าเราเปิดร้านกี่โมงคะ
เปิด หกโมงค่ะเริ่มขายของจริงก็หกโมง
อ๋อที่ที่ขายนี่เป็นที่ชุมชนใช่ไหมคะ
ถึงสองทุ่ม ค่ะ
แล้วแม่หวีคิดว่า จะมีการขยายสาขาอีกไหมคะแม่หวี
ก็คิดอยู่
เพราะว่าน้ำมนต์หลวงพ่อช่วยได้มากเลยใช่ไหมคะเอาแม่หวีฝากถึงทุกคนหน่อยว่าถ้าเผื่อว่าเราอ่ากิจการเงียบๆแล้วอยากจะให้ดีนี้แนะนำหน่อยค่ะแม่หวี
ได้มาก
แนะนำน้ำมนต์หลวงพ่อ
แนะนำน้ำมนต์
ค่ะ ให้ไปไปพบหลวงพ่อเนาะ
จ้าไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อ
แล้วก็ ค่ะ
ที่วัด
แล้ว ที่พุทธสถานคลายทุกข์ไทรน้อยนะคะแล้วก็
จ้า
น้ำมนต์นี่คือที่โน่นเราไม่ได้มีบูชาไม่มีอะไรนะคะถ้าทุกเราเดินทางไปคือหลวงพ่อท่านจะทำน้ำมนต์ให้พวกเราถ้าอยู่ที่โน่นเราจะดื่มฟรีแต่ถ้าใครที่ไปก็เอาขวดไปกรอกแล้วก็เอากลับมาเลยนะคะ
ไม่มี จ้า
หลวงพ่อจะแนะนำตลอดว่าใครทำคือถ้าทำเป็นออฟฟิศก็เอาไปพรมในออฟฟิศพรมในโทรศัพท์พรมอะไรแบบนี้เนาะถ้าค้าขายก็ถ้าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวก็เอามาใส่หม้อ
จ้า
ถ้าใส่หม้อไม่ได้ถ้าขายน้ำก็ไปผสมกับน้ำหรือไม่ก็ไปพรมรอบๆนะคะ
จ้าใช่
อันนี้เห็นผลเลยใช่ไหมคะยืนยันใช่ไหมคะ
เห็น
ค่ะ
เห็นเห็นมากมากมากเลย
แม่หวีก่อน
ไม่คิดว่าจะได้ยอดขายขนาดนี้ค่ะเพิ่งเปิดร้านแค่ไม่กี่อาทิตย์
อ๋อใช่ ค่ะตอนนี้ก็ต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
สาธุค่ะแม่หวีก็ไปพุทธสถานก็เดี๋ยวเอามาฝากหลานอีกนะคะ
จ้า
สาธุค่ะขอบคุณค่ะขอให้เฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะสาธุ
จ้าสาธุ สาธุ จ้า